คิดได้แล้วลงตัว บางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้ามืดมาสว่างไปก็ยังใช้ได้อยู่ก็ยังใช้อยู่ มาตอนต้นๆกระท่อนกระแท่นตั้งหลักปักฐานทำอะไรไม่ได้ มืดมนอนธการไปหมดเลย ไม่รู้จะออกทางไหนเลยลักษณะ แต่สุดท้ายปลายมือก็ สว่างไป แต่อีกบางประเภทที่นี้มาสว่างมา ขาไปจริงๆมืดไปเลยทีนี้มืดไปเลย อย่างนี้เป็นต้น แย่เลย ถ้าทั้งมืดมามืดไปนะในชีวิตทั้งชีวิตนะนั้นแย่แล้วแหละ หลวงพ่อยังถือว่าหลวงพ่อก็ยังดีเนาะได้มาบวชแล้วมาปฏิบัติด้วยอะไรด้วย ทำงานสังคมก็เต็มที่ ทำงานสังคมเต็มที่ทุ่มเท ก็เหมือนกับว่า เหมือนกับเครื่องอยู่ของหลวงพ่ออย่างนี้หลวงพ่อก็ทำงานมาอย่างนี้แต่บางคนว่า ชีวิตบั้นปลายเกษียณแล้วอะไรแล้ว เดือนที่ผ่านมาเดือนนี้เป็นเดือนแก่งเกษียณอายุราชการใช่ไหม บางคนก็เตรียมการไว้ก่อนแล้ว บางคนอยากออกเร็วๆด้วยซ้ำไป เพื่อจะไปดูแลอย่างอื่น มีกิจกรรมมีธุรกรรมที่ต้องทำอยู่ในลักษณะ แต่บางคนไม่มี ออกมาเลยเป็นหนี้ต่อด้วยซ้ำไปถ้าพูดถึงตามหลักอันนี้เป็นต้นนะ เป็นหนี้แผ่นดินเลยนะ เป็นหนี้ทรัพย์สินเงินทองด้วยอะไรด้วยอันนี้ลำบาก ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายแต่บางคนพร้อมแล้ว เข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยนะ ออกมาก็ไม่เดือดร้อนไม่ออกมาก็ไม่เดือดร้อน อันนั้นคือวางแผนชีวิตไปถูกต้องดีแล้วอย่างนี้